แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ สายมูเตลูจัดพิธีไหว้พระราหูเทวดานพเคราะห์เพื่อจะได้มีโชคลาภชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะโดยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ช่วงเช้าที่เทวสถานพระพิฆเนศสำนักเทพจันทรคุปต์จังหวัดแพร่ บ้านหัวทุ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ ซึ่งเป็นสำนักเทพจันทรคุปต์ที่มีพระพิฆเนศเนื้อเงินยวงใหญ่ที่สุด ได้กำหนดฤกษ์มงคลจุดเทียนบูชา เป็นการไหว้ส่งพระราหูเทวดานพเคราะห์ และจุดเทียนเศรษฐีทั้งห้า ตามความเชื่อและศรัทธานำพาภินิหาร ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นสามค่ำเดือน สิบเอ็ด และในภาคค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งทางสำนักเทพจันทรคุปต์ได้จัดพิธีไหว้ส่งพระราหูขึ้น เนื่องจากพระราหูย้ายเข้าราศีสถิตลัคนา ซึ่งเชื่อว่าเป็นพลังบวก โดยมีผู้ที่เชื่อและศรัทธาได้ร่วมในพิธีจุดเทียนไหว้ส่งราหูเข้าร่วมจำนวนมากค่ะ โดยมีทางด้านนายอนันต์สีแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่อุตรดิตถ์เป็นประธานประกอบพิธีจุดธูปเทียน ดอกเตอร์วัฒนศิริรัตน์กันตยานมุนี ผู้อำนวยการสมาคมพัฒนาแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ประจำจังหวัดแพร่ ประธานกรรมการบริหารเทวสถานพระพิฆเนศ สำนักเทพจันทรคุปต์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดแพร่ นำคณะผู้ศรัทธาทำพิธีค่ะ ซึ่งจากตำราโหราธิบดีกล่าวว่า เคราะห์นามทั้งหลายที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตามีโชคลาภจำเริญการค้าขาย การงาน การเงิน เนื้อคู่ ความรัก ความเจ็บป่วย โรคภัยอันตราย ความทุกโศก ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเจ้าขุนมูลนายเมตตารักใคร่ คนทั้งหลายรักเมตตาแล ประกอบพิธีจุดเทียนราหูยกย้ายเปลี่ยนกาลโยคลัคนา สถิตราศีมงคลสมัย ขอการงานการเงินทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายที่ผ่านมามีแล้วไม่เหลือ ที่มีเหลือแล้วให้งอกเงยสมบูรณ์ผล ซึ่งผู้ที่ได้ร่วมประกอบพิธีต่างก็อิ่มเอิบในกุศลผลบุญพลังศรัทธาที่ได้รับ จะได้มีโชคลาภมีชีวิตเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
จริยาจะ อนา วัชชานิกมานิมุตตมัง อารติจะสัญญโม อาปนา
เชิญเชิญท่านลุกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ครับทุกท่านเลยนะครับ ทุกท่านเลย นะครับ กลับ กลับด้วยกันนะครับ กลับกลับครับกลับด้วยกัน ทำเลยนะฮะ
อืม อืม อืม
อันไหนครับพี่ จุดจุดอันใหญ่ก่อนครับจุดอันใหญ่ที่เป็นเทียนพี่บอยเข้าไปใกล้ๆนั่นแหละ ตั้งใจเด้อ
ห้าสา
ครับจุดคนละเล่มละเล่มแล้ว
แล้วก็จิบ ติดยาก
คุณยายเตรียมก่อน
พุทธัง อะระหังคัจฉามิ
ได้เด้อครับเด้อ
ธัมมังอะระหังคัจฉามิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในที่นี้ขอให้จงปกปักรักษาทุกหมู่เหล่าเนอสาธุอนุโมทนา ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เออข้าศิลาสาธุสิริเป็นสิริมงคลทุกท่าน
ผมหันโฮกในกระเป๋านั่นตัวอะไรนะ นี่ดูดิเจ้าบทตัวหัว
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาด้วยเถิด สาธุ
จุดดอกธูป
เนี่ยอารมณ์เฟซเลยนะแปดสิบเจ็ด
เนี่ย
ยังยังเรียนรอ
หากินได้
จุดเท่านั้นไม่มีอะไรทำถ่ายรูปให้ลูก หมอ คนนี้เองค่ะ ขอให้ลูกได้เปิดโภคทรัพย์ ขอให้ลูก ร่ำรวยเงินทอง
เยอะอยู่
จะได้เยอะกว่านี้
ใช่ครับแต่มัน มันไม่มีที่ที่จุด ใจหนึ่งก็อยากจัดใจหนึ่งก็
ไม่ใช่ผมมัน ผมอยู่อุตรดิตถ์แล้วเดี๋ยวแรง
ท่านผอเรียนเชิญ
จุดต่อไปจุดเทียนราหู
จุดเทียนราหูอ่ะจุดเทียนราหู
ราหูนี่นะ
สาธุ
ราหู
โจมือค่ะ
ครับ
ไปช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
แม่ไปก่อนเลย
มีนะช่วยกันจุดกันให้เลยมามาเลย มาจุดกับคนน้อยคนน้อย
ไปเนาะเราไปไป เอาเจ็ดปีติดไป
เอาให้ติดนะที่เดียว
พี่นนท์พี่นนท์นั่นนะ
บอ
เดี๋ยวแต่เอาครับเอาคุณละคุณ
แต้วก็ได้
บอลมาตรงนี้บอล
แต้วหลายๆอัน
เชิญครับเชิญครับ
เออช่วยเข้าไปเลย
บอลมาจุดอันนี้พี่แม่จุดอันนี้
เนอสิบสามน้ำสิบห้าข้อปีข้อวันข้อยามขอทุกเคยไปไหลไปน้ำ
ข้างๆนี้
หมดเสียงสาธุตั้งตอน
ด้านหลังพี่แสงมาทุกท่านมาพี่แมมมา จุดนี่นะ นี่แม่ เดินต่อด้านข้างนะครับพี่แมมเดี๋ยวอ่านนี้ดูเล็กนะ เขียนเขียนนี่ นี่เราถือว่ามาทันนะ ถือว่ามาทันของเส้นครับ
อ๋อ
อ่าประทีปแล้วก็ของเส้นเพราะว่า
ครับไหนครับอุดิตนะว่าครับแปลง ครับอุดิต
ปวดแหละ
ที่เดิมก่อนนะครับ
อ๋อไว้ส่งอ๋อนี่ไว้ส่ง
อันนี้คือไหว้แล้วครับไหว้เมื่อกี้ประทีปละ
ครับ
บูชาของไหว้
นะครับไหว้
อืม
ไหว้อธิษฐานนะ
ส่ง องค์พระราหู นะครับจะได้เอ่ยเอ่ยเอ่ยนามท่านนั่นแหละแต่ละแต่ละท่านนั่นแหละ อาจจะยาวหน่อยเนาะ กุรุรพระมากุรุรวิษณุกุรุรเรโวมเหสุอสรหากุรุชาชา เวนมหา วักตุนดมหากายาสุริยโกติสมาปปานิรวิกนัมกุรุเมเดวาสรวกปิตัมภูปัสรุลภักสนัมอุมาสุตัมโสกวิสนาปะทังกชัม โอมตรยัมประกรรมยจามาเหสุกันติมปุตติหิวัฒนัมโอได้มาสักการะบูชา ขอพร ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจงบังเกิดมี ขอความมีกินมีใช้ขอให้บังเกิดขึ้นขอให้จับเงินล้านขอให้เหลือจับเงินล้านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ จะปรารถนาสิ่งใดแล้วจะเดินทางไปที่ใดทิศใดก็ตามสีแดง ข้าพเจ้านายวัฒนศิริรัตน์กันตยานมุนีเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าสองศูนย์ นายอนันต์สีแดงเกิดวันอังคาร สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เกิดปีมะโรง นายณฤนาถปัญญาสินเกิดวันพุธที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นางประภาพันธ์ศรีไตรเกิดวันพุธ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองสี่เก้าเจ็ด เกิดปีมะเมีย การันคุณชัยภูวริศเกิดวันพุธที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดปีวอก นายชาญบูรณ์ นายทิติพงษ์วงแสนเกิดวันศุกร์สองกุม หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เกิดปีขาน นายอิสรานุวัฒน์มุ่งพยาบาลเกิดวันอังคารที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดปีมะแม นางสาววิภาพรลาดภูเกิดวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกิดปีวอก นางสาวจิราพรสิริทิชากรเกิดวันพุธที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันหก เกิดปีชวด นายธวัชชัยถนอมเกิดวันอังคารที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เกิดปีมะเสง นายนันทพัฒน์ประภัสพรเจริญเกิดวันพุธกลางคืน นายมงคลธนาพัฒกิจเกิดวันจันทร์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เกิดราศีเมษเกิดปีละกา เกิดวันที่ สิบ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อย ชาญสมรเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดปีชวด เอ็ด นางสวยอายุ ห้าสิบแปด ปี ห้าสิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน นางสาวทรงพรเหลืองหิรันเกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เกิดปีมะเสง ร้อยเอกนายแพทย์ปองสมเรืองหิรันเกิดวันพุธ เก้า พฤศจิกากันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดปีวอก นางสาวปัญญาภาสศิลาสิริ นางอารีเรืองหิรันเกิดวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ปี ศูนย์เจ็ด เกิดปีมะโรง นางสาววรรณภา ฤตนันเกิดวันพฤหัสแปด พุทธแปดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่เกิดปีกุลวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยสิบหกเกิดปีฉลู นายสมเกียรติกองรีเกิดวันอังคารที่ยี่สิบสาม ยี่สิบห้ามีพรเจริญกุศลอายุห้าสิบปีเกิดวันเสาร์ที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดปีชวด คุณอาทิตยาเลิศ เลิศบุญสถาพรเกิดวันที่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเกิดปีมะแม่ว่าที่ร้อยตรีหญิงทิติมาศรีสุข อายุสี่สิบเก้าปีเกิดวันพุธที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อย สิบเจ็ดเกิดปีรูปเป็นนาม
เกิด เป็นรูปเป็นนาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เอ่ยได้อ่าน
ได้เอ่ยได้อ่านแล้ว
วันเดือนปีจงปรากฏ
วันเดือนปีจงปรากฏ
สิ่งดีๆจงปรากฏ
สิ่งดีๆจงปรากฏ
จะทำกิจการงาน
จะทำกิจการงาน
สิ่งใดแล้วไซ
สิ่งใดแล้วไซ
ขอพรจากพระราหู
ขอพรจากพระราหู
เทวดานพเคราะห์
เทวดานพเคราะห์
ผู้เรืองฤทธิ์
ผู้เรืองฤทธิ์
สามารถ
ใจหนูอยากตักเหล้ามากเลย
ที่ไหนเล่า
ดำๆเลยน้ำดำดำ
แฟนพี่เก่งปักหรือยัง ปักโอ้ดีมากเลยครับ
กำลังสนุกกันเอง
พี่ระวังเสื้อนะครับ ครับ
แตงโมฟักเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แอนปากอันนี้ก่อนลูก
พี่อันปักเลยพี่แหม่มล่ะพี่แหม่ม
เอาเลยค่ะ แม่ปักเลยนะ
พี่ปอนล่ะ ท่านผอขึ้นศาลาเลยครับ เอามา ฝั่งไหนนี่ มีสองฝั่งนี่
เอาฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นหมดก็
มาล่าเลย
สามัคคีกันไหม
ไม่รู้เนี่ยตกไปไหลไปน้ำหมดเสียงเลย
ตามกันดักเลยโมอ๋อเดี๋ยวพอแตกจ้ะโมหมด
สิบแปดครับท่านสิบแปดนะครับ กรวดที่กรวดน้ำนะครับเราจะกรวดให้เราเปรียบเสมือนว่าเรากำลังจะข้ามน้ำก็คือห่วงแห่งความทุกข์ ถ้าเราว่ายน้ำไม่เป็นเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้นะครับ น้ำนี่ กรวดนะครับ เตรียมไว้นะครับ อิทังสัพเพ เทวานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ